โอเคก็กราบสวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนเลยนะครับผมในวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องการดัน wave ครับผมเออสำหรับอัปเดตใหม่นี้เนี่ยตัวละครต่างๆมันก็เปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับผมก็มีความสมดุลมีความเก่งใกล้เคียงกันเยอะขึ้นนะครับทำให้การจัดตัวละครเนี่ยมันค่อนข้างจะ ต้องคิดเยอะนิดนึงอะนะครับผมเออ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมคัดมาให้แล้วก็สำหรับวันนี้เราจะพูดถึงตัว damage ที่เป็นตัวละครหกดาวนะครับเราจะยังไม่พูดถึงตัวเจ็ดดาวนะเพราะว่าผมก็ยังไม่ได้ทำนะครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะเป็นตัวหกดาวและเราก็จะพูดเฉพาะในด่านน่องไก่กับด่านแอร์เท่านั้นนะครับส่วน Elemental กับด่านสองทางอันนั้นก็ ปล่อยไว้ก่อนฮะเราจะยังไม่พูดถึงแล้วกันโอเคคลิปนี้ก็จะเป็นตัว damage หกดาวในด่านน่องไก่กับด่านแอร์โอเคนะครับผมสำหรับชุดแรกที่เราจะพูดถึงนะครับก็จะเป็นด่านน่องไก่กันก่อนนะครับผมด่านน่องไก่เนี่ยมันก็จะไม่มีตัวแอร์แล้วนะครับเราก็ใช้แต่ตัวยืนพื้นอย่างเดียวนะครับผมในการทำ damage นะสำหรับตัว damage ที่เหมาะสมในการดัน wave ด่านน่องไก่นะครับนั่นก็คือเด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 เวียนช็อปร้านกล่องสุ่มไก่ตัน blox fruits เริ่มต้นสิบห้าบาทมีแบบการันตีไก่ตัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับน้องๆคนไหนสนใจเดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเลยครับผมตัวแรกครับผมที่ผมอยากจะแนะนำก็เป็นตัวที่ไม่มีสถานะอะไรนะครับตีไม่ติดพิษไม่ติดอะไรเลยไม่ติดเลือดไหลไม่ติดไฟไหม้อะไรสักอย่างนะฮะเป็นตัวตีธรรมดาเน้นๆ damage แบบเน้นๆกระแทกแบบหน้าสั่นนะครับผมนั่นก็คือเอ็กคานอครับผมตัวนี้เลยนะฮะบอกเลยว่าตึงจริงตัวของเขานั้นนะครับผมพออัพตันเนี่ยเพิ่ม damage wave ละแสนจนไปถึงประมาณสี่ล้านกว่าเลยนะครับผมก็ถือว่ารุนแรงมากระยะก็ครอบคลุมนะครับผมตีได้แบบว่าทั้ง map เลยนะฮะใช้ได้เลยครับผมเยี่ยมยอดไปเลยบางคนอาจจะสงสัยว่าแล้วเอ็กคานอกับอ่าไมโตะไกหรืออาจารย์ไกเนี่ยตัวไหนดีกว่ากันนะครับจากที่ผมได้ไปลองเล่นมาแล้วเนี่ยคือผมให้เอ็กคานอชนะครับผมคือมันเก่งแบบใกล้เคียงกันเลยใกล้กันแบบใกล้มากอ่ะเออแต่ว่าเอ็กคานอเนี่ยเราไม่ต้องเอาคิรัวไปด้วยไงก็คือเอาไปแค่เอ็กคานอจบเพราะฉะนั้นผมเลยให้เอ็กคานอครับส่วนตัวต่อไปครับตัวที่สองครับผมนี่เลยครับเป็นตัวตีติดเลือดไหลครับผมนั่นก็คือกิลทาโร่ฮะสำหรับตัวนี้เนี่ย มี damage ที่เยอะ แล้วก็ติดเลือดไหลแบบแรงเลยแรงชาร์จนะระยะก็ครอบคลุมทั้ง map นะครับผมเพราะฉะนั้นผมจึงให้เป็นอันดับที่สองนะฮะสำหรับตัวต่อไปนะครับผมที่ผมจะยกมาเนี่ยผมอืม จะพูดยังไงดี จริงๆแล้วมันมีอีกตัวหนึ่งที่ผมอยากจะพูดถึงแต่ว่าในตัวผมเนี่ยยังไม่มีนะครับนั่นก็คืออ่า นั่นก็คือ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 ซูคุนะครับผมซูคุนะหกดาวได้รับการปรับมาใหม่นะครับ damage ตอนนี้คือแบบบึมบัมมากติดพิษด้วยติดพิษโคตรแรงนะครับเออติดพิษเหมือนกับเจ้าชิโนบุเลย อ่าคือติดพิษแรงมาก ก็เป็นตัวหนึ่งที่ผมแนะนำนะครับผมสำหรับตัวต่อไปก็จะเป็นโอบิโตะฮะ โอบิโตะตัวนี้ก็อย่างที่รู้ๆกันครับผมติดไฟดำนะฮะก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ ยังเก่งอยู่นะครับผมเออติดไฟดำโคตรรุนแรงตีไกลวงใหญ่ใช้ได้ฮะ ตัวต่อไปนะครับ ก็อ่าไม่ใช่หนวดขาวครับไม่ใช่หนวดขาวหนวดขาวนี่เอาออกไปฮะไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ตัวต่อไปก็จะเป็นเรนโงคุครับผมสำหรับเรนโงคุเนี่ยก็จะคือมันติดไฟได้ครับผมแล้วก็มี damage ที่แรงนะฮะก็คือล้านหลักล้านนะติดไฟทีก็แบบสี่ล้านอย่างเงี้ย อืมเอ้ย ติดไฟทีก็ห้าล้าน อันนี้คือแบบไม่ buff นะ เออ ก็ถือว่าใช้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย อ่าเดี๋ยวผมเอาชิโนบุไปใส่ช่องแทนซูคุนะก่อน อ่ะสมมุติว่าชิโนบุคือซูคุนะนะ อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว damage ที่จะใช้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็คือเอ็กคานอสมมุติลงสี่คนเนี่ยเอาเอ็กคานอไปสี่คนเลย แล้วก็เอาตัวสถานะไปคนละตัวนะครับ ก็เฟี้ยวฟ้าวแล้วนะครับผมเออส่วนตัว support เนี่ยก็คือเหมือนเดิมทุกอย่างฮะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะฮะหนวดดำ หนวดดำโกโจ โจลุนโน ลออ่าซามัสหกดาว อะไรประมาณนั้นนั่นแหละครับ คือมันมันเยอะฮะเออผมก็จำนึกไม่ค่อยออกคือมันเยอะเกินก็แบ่งๆเฉลี่ยกันไปเหมือนเดิมฮะตัว support เหมือนเดิม แต่ที่เพิ่มมาอีกหนึ่งตัวที่ผมอยากจะแนะนำนะครับผมสำหรับ support นะครับ ซึ่งตัวเนี้ย มัน บางคนอาจจะบอกว่ามันไม่ใช่ support เป็นตัวดัมมง damage นะครับ แต่ผมจัดให้มันเป็นประเภท support นะครับ ตัวนี้เลยครับยูกิครับผม ถามว่าทำไมผมถึงจัดให้มันเป็น support นะครับ เพราะว่า มันแบบว่ามันมีมันมี damage ที่รุนแรง แต่ว่าคือใช้ได้ครั้งเดียวในหนึ่งแมตช์ ในหนึ่งแมตช์เพราะฉะนั้นเนี่ย การจะใช้มันเนี่ย เราต้องแบบว่ามอนมันเยอะจนเรา skip wave ไม่ได้ นั่นแหละครับ จังหวะนั่นแหละครับยูกิก็จะมีประโยชน์ขึ้นมาทันที เพราะฉะนั้นผมก็เลยจัดให้มันเป็น support แต่มันอาจจะเป็น support ที่ทำ damage ได้เวอร์วังหน่อยนะ คือเท่าที่ผมไปเล่นมาล่าสุดเนี่ย ตอนมอนแบบเต็มเต็ม max จน skip wave ไม่ได้เนี่ย ยูกิกด damage ไปประมาณ หนึ่งจุดสี่ บี หนึ่งจุด หนึ่งพันสี่ร้อย กว่า B เท่าไหร่นี่แหละผมจำไม่ค่อยได้ละได้ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย บี คือมันตึงจริงนะ แต่ผมจัดให้มันเป็น support นะด้วยเหตุผลที่ว่ามันกดครั้งเดียว โอเคนะ มาพูดถึงด่านแอร์กันบ้างนะครับผมตัวที่เป็น damage ธรรมดา pure ๆที่แบบไม่ติดสถานะอะไรนะครับผมตัวแรกที่ผมอยากจะแนะนำทุกคนเลยนะครับ นั่นก็คือเป็นตัวละครที่ทำยากนิดนึงนะ แต่ผมยังหาไม่เจอรอแป๊บหนึ่งเออเออเอออยู่ไหนวะ อ่ะตัวนี้เลยครับผม เบบี้สามนะครับก็คือเบบี้หกดาวขั้นสามอ่ะก็ตัวนี้นะครับตีแอร์ตั้งแต่ตอนระวางได้เลยนะครับก็ไม่มีสถานะอะไรนะครับผมเออก็ damage รุนแรงตีเร็วระยะไกลวงใหญ่สำหรับตัวที่สองนะครับก็จะเป็นตัวที่ทุกคนแม่งแบบโอ้ยแม่งกากแล้วกะโหลกกันลานแล้วไก่แล้ว ตัวนี้เลยครับผมโรเจอร์ครับเป็นตัวที่ตีแอร์ได้ติดเลือดไหลด้วยตีไกลแล้วก็วงใหญ่นะครับผมคือเยี่ยมยอดเลยครับในการดัน wave ด่านแอร์นะครับผมอ่ะใส่ไปนี่ตัวที่สองนะ ส่วนตัวที่สามเนี่ยก็เป็นใครไปไม่ได้ครับผมเป็นที่รู้จักกันดีแล้วก็เป็นที่อวยกันมากนะฮะ นั่นก็คือตัวนี้เลยครับผมกิลกาเมสครับในฟอร์มที่สี่ของเขานั้นสามารถตีแอร์ได้ถึงแม้ว่ามันจะนานก็จริงแต่แลกมาด้วย damage ที่มหาศาลโดยเฉลี่ยแล้วก็ถือว่าเป็นการทำ damage ได้เยอะมากๆนะครับผมก็เป็นตัวที่คุ้มค่าเหมือนกันนะครับในการไปตีตัวแอร์นั่นเอง เออ เท่าที่ผมนึกออกก็จะมีประมาณสามตัวนี้นะครับผมสำหรับดันแอร์นะ แล้วก็ support อีกตัวหนึ่งยูกิ ก็หลักๆคือเรียกเอ็กโซเดียมาบึ้มนั่นแหละ เท่าที่ผมจำได้เนี่ยคือมันโดนตัวแอร์ด้วยนะครับผมไอไอเอ็กโซเดียนะ เฉพาะเอ็กโซเดียอย่างเดียวนะตีธรรมดาไม่โดนตัวแอร์นะครับโอเคนะ เท่าที่ผมนึกออกก็จะมีประมาณนี้แต่ถ้ามีตัวไหนที่เฟี้ยวฟ้าวกว่านี้ก็ ลองคอมเมนต์ไปบางทีผมก็ตกหล่นนะนะเออบางทีผมก็ลืมมันแบบ ด้วยความที่อัปเดตเนี่ยมันทำให้หลายๆตัวมันมัน meta มันเยอะขึ้นนะครับผมทางเลือกมันเยอะมากเพราะฉะนั้นบางทีผมก็หลงหลงลืมลืมไปบ้างนะครับตัวเก่าๆมันเยอะ ก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยแต่เท่าที่ผมนึกออกเนี่ยมันก็จะมีประมาณนี้ ส่วน ส่วนไอ้ด่าน ด่านน่องไก่เนี่ยไอ้ตัวตีพื้นเนี่ยผมผมคิดว่าน่าจะไม่ตกหล่นอะไรหรอกแต่ไอ้ตัวตีแอร์เนี่ยผมอาจจะตกหล่นไปบ้างนะครับเพราะผมไม่ค่อยได้ลง โอเคเนาะ ก็ถ้าตกหล่นอะไรไปยังไงก็ขออภัยทุกคนด้วยนะครับโอเค มาสำหรับวันนี้เราพูดพร่ำทำเพลงกันมายาวแล้วเดี๋ยวเราจะไปลองกันหน่อยว่าตัวมันตึงจริงหรือเปล่านะฮะ ซึ่งในการโซโล่เนี่ยแน่นอนแหละเราเอาไปทุกตัวไม่ได้เหมือนลงแบบสี่คนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะเลือกตัวที่ผมคิดว่ามันเฟี้ยวฟ้าวที่สุดไปแล้วกันนะครับใน อี พี นี้ อืม ตัวเฟี้ยวฟ้าวที่สุดในด่านน่องไก่ตัวแรกที่ผมจะเลือกแน่นอนเลยเอ็กคานอฮะอยู่ที่ไหน ไปตัวต่อไปเนี่ยก็จะต้องเป็นตัวตีติดสถานะสถานะที่ผมจะเลือกใช้นะครับผมขอเลือกเป็นกิวทาโร่นะครับผมเพราะว่า เท่าที่ผมมีเนี่ยกิวทาโร่มันแรงที่สุดนะครับ แต่จริงๆถ้าใครมีซูคุนะนะครับผมเอาซูคุนะไปก็ได้นะครับน่าจะไปได้ไกลกว่าผม เออ เพราะว่าซูคุนะมันมันมันแรงเวอร์จริงๆตอนเนี้ยเออแรงจัดอะแรงแบบแรงที่ แรงแบบแรงสัตว์หมาเออโอเคผมเซตตัวเสร็จแล้วเซตผมก็จะมีประมาณนี้เลย เอ็กคานอแล้วก็กิวทาโร่โกโจหนวดดำ บรูค สปีดวากอนนะครับผมไปถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วก็ไปกันเลยครับผม
I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop.